ตอนจบของนิยายเรื่องยอดรักเมฆา ไปฟังกันต่อนะคะ เมฆหยุดรถลงเมื่อหล่อนบอกสถานที่ให้จอด นิด เขาเรียกเมื่อหล่อนกระโดดลงไปยืนบนฟุตบาทเรียบร้อยพร้อมกับส่งซองซึ่งเตรียมมาให้ เงินเดือนครึ่งเดือนแรกคุณยังไม่ได้ หญิงสาวทำท่าจะไม่รับ ที่ไร่น่ะ คนงานจะรับเงินเดือน15 วันครั้ง รับเอาไปซะ คำอธิบายนั้นทำให้หญิงสาวพยักหน้าก่อนจะยื่นมือมารับไปในที่สุด จะกลับเมื่อไหร่ เขาถาม หญิงสาวส่ายหน้า ยังไม่แน่เลยค่ะ คือ หมายความว่าพรุ่งนี้แต่กะเวลาไม่ได้ ฉันจะมารับที่นี่พรุ่งนี้ตอน4 โมงเย็น เธอคิดว่าธุระจะเสร็จไหม เขาถามพลางดึงบุหรี่ออกมาคาบเอาไว้ ดวงตาเข้มคมเหลือบขึ้นมองหล่อนเป็นเชิงถาม ขณะที่จุดไฟแช็กขึ้นต่อบุหรี่ ยังไงกลับกับเขาก็ยังดีกว่ากลับคนเดียวโดยต้องต่อรถจนเวียนหัวนั่นแหละ หล่อนจึงพยักหน้ารับโดยอัตโนมัติ ค่ะ พรุ่งนี้4 โมงเย็น ขอบคุณนะคะที่กรุณามาส่ง เมฆพยักหน้าไม่กล่าวอะไรต่อไปอีก เขาขับรถไปเรื่อยๆ แล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าซอยหนึ่งใกล้ๆ ตรงเข้าไปยังบ้านพุทธชาติ แล้วอีกครึ่งชั่วโมงต่อมา นิถาก็เดินเข้าซอยนั้นเช่นกัน กล้องส่องทางไกลของเพื่อน นับว่าได้ใช้ประโยชน์ในตอนนี้นี่เอง ร่างบางได้สัดส่วนของหล่อน ไม่ได้คลาดสายตาเขาเลยแม้แต่ก้าวเดียว นิถาไปยืนหยุดอยู่หน้าบ้านนานพอควร ก่อนจะยกมือขึ้นกดกริ่งเรียก สายตาของเด็กคนใช้ที่มาเปิดประตูยังตกตะลึงจังงัง ก่อนจะดึงประตูเปิดกว้างออกให้หล่อนได้ก้าวเข้าไป ประตูรั้วโปร่งทำด้วยอัลลอย ช่วยให้เมฆมองตามได้ทุกระยะ ยายของหล่อนเดินออกมาจากประตูบ้าน แล้วภาพสองยายหลานที่กอดกันกลมก็ปรากฏขึ้นในสายตาของเขา ชายหนุ่มลดกล้องในมือลงอย่างครุ่นคิด แล้วก็ต้องยกมือขึ้นอีกครั้งเมื่อได้ยินเสียงรถมาจอดลงหน้าบ้าน เขาเห็นนิถาผงะจากผู้เป็นยายในทันที หันมาจ้องมองผู้มาใหม่เขม็ง เมฆมองเห็นในตาแข็งกร้าวของหล่อน มองบุรุษผู้นั้นด้วยความรังเกียจอย่างถนัด แม้จะอยู่ห่างเช่นนี้ หญิงสาวหมุนตัวเดินออกจากบ้านทันทีที่บุรุษผู้นั้นก้าวลงจากรถ โดยไม่นำพากับเสียงเรียกร้องของผู้เป็นยายสักนิด หญิงสาวเดินแกมวิ่งมาจนถึงประตู แล้วมุดออกมายืนหลับตานิ่ง น้ำตาไหลพรากอยู่หน้าบ้าน สังเกตจากการเดินว่าคนคนนั้นยังไม่หายดี เพราะเดินเอียงไปข้างๆ และมีคนขับรถให้ นิษฐาเดินดุ่มๆออกไปทางปากซอยเมื่อตัดสินใจเด็ดขาด เมื่อเหตุการณ์ไม่ได้น่ากลัวดังที่หล่อนคิด เธอก็มีกำลังใจจะดูหนังสือเพื่อกลับมาสอบ หญิงสาวไปค้างบ้านของเพื่อนรัก ฝากให้ดูแลเรื่องตารางสอบ และให้เพื่อนส่งข่าวเมื่อถึงเวลาก่อนออกไปพบกับเมฆตามเวลาที่นัดไว้ ชายหนุ่มลอบชำเลืองมองคนนั่งข้างๆหลายครั้งโดยที่หล่อนไม่ทันรู้ตัว หล่อนนิ่งได้เงียบจริงๆ ไม่ปริปากสักคำ จนกระทั่งถึงบ้านเขายืนมองตามร่างที่เดินดุ่มๆขึ้นบ้านไปก่อนอย่างครุ่นคิดเนิ่นนาน นิษฐาไม่รู้เลยว่าหลังจากวันนั้นทำไมเมฆจึงออกไปทำงานเช้ากว่าวันปกติ และกลับค่ำมาก เขาขึ้นห้องทันทีหลังจากรับประทานอาหารเสร็จ หรือไม่ก็ขับรถออกนอกบ้านไปเลย แม้เธอจะคอยมองตามอย่างสงสัย แต่จุดมุ่งหมายสำคัญที่หวังจะคว้าปริญญามาให้ได้ทำให้เธอปัดความรู้สึกทุกอย่างออกไปจากใจ ใช้เวลาว่างทุกชั่วโมงและทุกนาทีดูหนังสืออย่างหนักเพื่อเตรียมตัวสอบ ในที่สุดตารางสอบก็มาถึงมือในเดือนต่อมา นิษฐาจ้องมองตารางสอบอย่างครุ่นคิด หล่อนจะต้องลางานรวดเดียว4 วัน เขาจะว่ายังไงบ้างก็ไม่รู้4 วันหรือ เมฆเลิกคิ้วเป็นเชิงถาม เมื่อหล่อนมาดักเขาอยู่ที่หน้าบ้านหลังอาหารค่ำวันนั้น ค่ะ แล้วจะไปเมื่อไหร่ มะรืนนี้ค่ะ เขาหลุบเปลือกตาลงมองปลายเท้าตนเอง เมื่อพยักหน้ายอมรับรู้ ผมจะเข้ากรุงเทพเหมือนกันมะรืน แต่จะไปแต่เช้า เตรียมตัวก็แล้วกันนะ นิษฐาทำหน้าชอบกลเมื่อเขาบอกจะไปด้วย เพราะหล่อนต้องขนตำราเรียนไปทั้งกระเป๋า เขาอาจเข้าใจผิดถ้าเห็นเป้ของหล่อน และก็เป็นดังที่นึกจริงๆ เมฆยืนอิงประตูรถรออยู่แล้วเมื่อหล่อนอุ้มเป้ลงไป ขนหมดห้องหรือเปล่านี่ เขาถามพลางเปิดประตูให้หล่อนก้าวขึ้นไปก่อน ทั้งๆที่ไม่จำเป็น เพราะหล่อนเป็นแค่ลูกจ้าง แค่ที่จำเป็นเท่านั้นนะคะ หล่อนตอบเมื่อเขาเดินอ้อมมาขึ้นอีกด้าน จะกลับมาอีกไหม นิด อะไรบางอย่างทำให้เขาหลุดปากถามออกไป กลับสิคะ ถ้าคุณไม่ไล่ออกเสียก่อน สัญญาสิว่าจะกลับ ประโยคนี้ของเขาทำให้นิถากระพริบตา หันมามองด้านข้างของผู้ชายหน้าเข้มที่กำลังมองตรงไปยังถนนเบื้องหน้าอย่างไม่แน่ใจ คุณมีความลับมากนักหรือ ชายหนุ่มเอ่ยถามขึ้น ความลับอะไรล่ะคะ หญิงสาวย้อนแล้วก็ค้อนขวับ เมฆถึงกับหัวเราะหึ่ๆในลำคอ คุณนี่เป็นผู้ร้ายปากแข็งชะมัด เขาว่าเล่นเอาหล่อนกระพริบตา ฉันทำอะไรผิดล่ะคะ ผมไม่ได้ว่าคุณทำผิด ผมว่าคุณปากแข็ง เขาโต้กลับมองหล่อนด้วยสายตาเกือบเป็นค้อน เอางี้ก็แล้วกัน เมื่อคุณไม่อยากตอบ จะให้ผมทายไหมล่ะ คำท้าของเขาทำเอาหล่อนหูผึ่งใจเต้นโครมครามเป็นกองเพล นิษฐากระพริบตามองเขานิ่งอยู่นานกว่าจะระงับใจตัวเองลงได้อย่างลำบาก ลองทายสิคะ หล่อนถามออกไปแล้วก็กัดริมฝีปากตัวเองแน่น ถ้าทายถูกจะว่ายังไง เขาเลิกคิ้วชำเลืองแวบมาถามอีก นิษฐาเพิ่งได้มองเขาถนัดในตอนนี้นี่เอง วันนี้เขาไม่สวมหมวกเช่นเดียวกับทุกครั้งที่เข้ากรุงเทพ เมฆเปิดกระจกรถปล่อยให้อากาศบริสุทธิ์ได้ถ่ายเทเข้ามาแทนแอร์ ผมสีเข้มเส้นสลวยของเขาปลิวไปตามแรงลม แล้วก็ตกลงปรกหน้าผาก ช่วยให้ใบหน้าค่อนข้างกระด้างดูอ่อนโยนลง คิ้วดกดำรับกับดวงตาของเขาชำเลืองมองหน้าหล่อนบ่อยจนนิษฐาอึดอัด หล่อนไม่ได้กลัวอุบัติเหตุ เพราะเขาขับรถค่อนข้างระมัดระวังอยู่แล้ว แต่กลัวเจ้าลูกตาวับวับคู่นั้นเสียมากกว่า อย่าเล่นเงียบแบบนั้นสิ ไม่แฟร์เลย ฉันไม่มีอะไรจะพนันด้วยหรอกค่ะ แล้วก็ไม่ชอบพนันอะไรกับใคร กลัวแพ้ด้วยหรือ เขายั่วหล่อนเฉย ถึงคุณทายผิด มันก็ไม่ได้อะไรอยู่ดีนะคะ ผมว่าผมต้องทายถูก เมฆย้ำอย่างมั่นใจ ในขณะที่อีกฝ่ายเริ่มไม่มั่นใจขึ้นมา ฟังให้ดีเชียวนะ นิด น้ำเสียงของเขาทำให้นิษฐามือเย็นเฉียบ หนังสือในเป้คุณน่ะ เป็นหนังสือเรียน คุณไปสอบมา4 วันที่ลา ก็คือวันสอบของคุณทั้งหมดใช่ไหม ผมทายถูกใช่ไหม เมฆปลายตามองดูหล่อนยิ้มยิ้ม นิษฐาเบิกตากว้าง มองเขาเหมือนไม่เคยเห็น นี่เป็นเรื่องการเรียนนะ คราวนี้เรื่องส่วนตัวของคุณ คุณไปหาคุณยายมาหรือเปล่า เจอคุณแม่คุณหรือยัง หรือจะรอให้ประกาศผลสอบเรียบร้อยแล้วถึงไปหา เขาทำนายทายทักหล่อนยังกับตาเห็นทีเดียว ชายหนุ่มหักพวงมาลัยเข้าข้างทางแล้วดับเครื่อง ก่อนจะเอียงตัวมามองหล่อนเต็มตา ไงนิษฐา เขาเรียกชื่อจริงของหล่อนด้วยน้ำเสียงนุ่มนวลและชัดเจน ผมทายถูกใช่ไหม หญิงสาวหลบตาลงมองตะกร้าอาหารบนตัก หล่อนคอแข็งอยู่เป็นนาน นี่เขารู้อยู่ตลอดเวลาเลยสินะ ว่าหล่อนเป็นใครมาจากไหน และมาทำอะไรในบ้านเขา ในขณะที่นิษฐานึกว่าหลอกเขาได้สำเร็จมาตลอด ในเมื่อรู้แล้วจะมาถามให้เสียเวลาทำไมล่ะคะ หล่อนกล่าวเสียงเย็นออกมาในที่สุด เมฆขยับตัวเข้ามาใกล้ ดึงตะกร้าออกไปให้พ้นตัวหล่อน ขณะที่นิถาถอยหนีอย่างอัตโนมัติ แต่ถูกมือใหญ่เอื้อมมารั้งข้อมือไว้แน่น ไม่เอา อย่าหนีผม เราต้องพูดกันให้รู้เรื่อง เขาว่าขณะใช้แรงที่มีมากกว่าดึงหล่อนเข้ามาใกล้ เรื่องอะไรคะ ฉันไม่เคยมีเรื่องกับคุณ คุณอาจไม่มี แต่ผมน่ะมีแน่ เขาค้านขณะที่มองหล่อนด้วยสายตาประหลาด จำได้ไหมว่าคุณเคยสัญญาว่าจะกลับไปที่นั่น ค่ะ สัญญาคราวที่แล้ว แล้วคราวนี้ล่ะ คราวหน้าด้วย คำพูดของเขาทำให้หล่อนงุนงง ไม่แน่ใจเพิ่มขึ้นทุกที ซ้ำร้ายขณะนี้หล่อนก็ถูกดึงเข้าชิดเขาเหลือเกิน จนต้นขานุ่มประชิดต้นขาแข็งแรงให้รู้สึก คุณคงไม่คิดจะให้ฉันสัญญาเป็นลูกจ้างคุณตลอดชีวิตหรอกนะคะ หญิงสาวหลุดปากถามออกไป มันออกจะเห็นแก่ตัวไปสักหน่อยใช่ไหม เขาว่า ค่ะ แน่นอน เห็นแก่ตัวและเอาเปรียบด้วย แต่ถ้าผมขอสัญญาให้คุณอยู่กับผมตลอดชีวิตแทนลานิถา คุณจะว่าไง คำถามนั้นหนักแน่น ซ้ำดวงตาของคนพูดก็บ่งแววจริงจังจนหล่อนไม่อยากแน่ใจ ไม่ใช่หรอกนิถาบอกตัวเอง เขาไม่ได้หมายความตามที่หล่อนเข้าใจหรอก ฉันไม่เข้าใจค่ะ คุณหมายความว่ายังไง คุณหมายความว่าอะไร เมฆหลุบมองลงมือนุ่มที่เขากำลังกุมอยู่นั้น ก่อนจะพูดใหม่ ผมอยากให้คุณแต่งงานกับผม หญิงสาวแทบผงกอ้าปากค้าง แล้วรีบหุบลงอย่างรวดเร็ว พร้อมๆกับส่ายหน้า คุณเข้าใจผิดแล้วนะคะเจ้านาย ฉันไม่คิดจะจับคุณเพราะความรวย ได้โปรดเข้าใจ เพราะฉะนั้น ฉันขอตอบว่า ไม่ค่ะ ขอบคุณ คำตอบของหล่อนเล่นเอาเมฆงันไปนาน ทำไมล่ะ ผมไม่ดีตรงไหน เขาถามตรงๆ มองหล่อนนิ่งเหมือนจะค้นคว้า ผมไม่ดีจนคุณแต่งงานด้วยไม่ได้ตรงไหน ก็อาจจะทุกตรงที่คุณแน่ใจในตัวเองเหลือเกินนะสิคะ ว่าขอแต่งงานกับผู้หญิงคนไหนเมื่อไหร่ก็ได้ ที่คุณต้องการ แล้วคุณก็เลยจะพิสูจน์ ให้ผมเห็นว่าคุณเป็นคนหนึ่งนะสิ ที่ปฏิเสธใช่ไหมล่ะ เขาตอบเสียงเรียบบ้าง ในตาอ่อนโยนเริ่มแข็งขึ้น คงงั้นมั้งคะ คุณพูดไม่ตรงกับใจตัวเองเลยนะ นิด เขาว่าพลางชำเลืองมองหล่อน นิถาเงียบ เมฆเหลือบตามองหล่อนตรงๆ ก่อนจะรวบมือของหล่อนทั้งสองข้างไว้ในมือใหญ่อบอุ่น แล้วใช้มือที่ว่างดันคางมนให้เงยหน้าขึ้นสบตากับเขา คุณไม่ได้แคร์เรื่องนั้นหรอกนิด ที่คุณแคร์ก็คือ ทำไมผมจึงอยากแต่งงานกับคุณต่างหาก แล้วทำไมคุณไม่ถามผมตรงๆล่ะ ผมจะได้บอกให้คุณเข้าใจ คิ้วเข้มของเขาเลิกสูงขึ้นเมื่อพูดมาถึงตอนนี้ ก่อนที่ดวงตาสีเข้มจะหลุบลง มองที่ริมฝีปากอิ่มของหล่อน พลางรำลึกถึงความหอมหวานของมัน ฉันไม่ชอบมานั่งซักถามใครให้เสียเวลา หล่อนตอบพลางพยายามกระตุกมือออกจากเขา และเบือนหน้าหนีมือที่ค้ำอยู่ที่คางนั่น นี่ไม่ใช่วิธีแก้ปัญหาที่ถูกเลยนะ เขาเรียกว่าสร้างปัญหามากกว่า ไอ้วิธีนิ่งเงียบ แล้วปัดทิ้งเสียดื้อๆของคุณนี่ เมฆเอ็ดดุๆก่อนจะกระชับปลายนิ้วของตนที่แตะอยู่ที่คางมน ถ้าคุณคิดว่าทำแบบนี้แล้วผมจะเลิกตอแยคุณ แล้วหันหลังหนีคุณไปนะเหรอ คุณคิดผิดถนัดเลยนิด ผมไม่เคยยอมแพ้กับสิ่งที่ผมตั้งใจจะทำเลยนะ เลยอยากเอาชนะโดยไม่จำเป็นจะต้องแคร์ว่าอะไรจะตามมางั้นใช่ไหมคะ อย่านอกเรื่อง เขาขู่ฟ่อเล่นเอาหล่อนหน้าร้อนเผาด้วยความโกรธผสมอาย คราวนี้นิษฐาเลยดิ้นเอาจริงๆ หวังจะให้หลุดจากการเกาะกุมของเขาโดยเด็ดขาด เมฆปล่อยมือและปล่อยคางหล่อน แล้วสอดมือไปรวบเอวกลมเข้ามาหาอย่างรวดเร็ว หญิงสาวไม่ทันระวังตัวถลาตามแรงดึงเข้าไปปะทะอกกว้างเต็มแรง หน้านวลห่างหน้าคมเข้มนั้นไม่ถึงคืบ นิษฐากลั้นลมหายใจ ตกตะลึงขณะที่อีกฝ่ายหมดการควบคุมตัวเองลงในวินาทีนั้น ริมฝีปากร้อนรุ่มของเขาฉกวูบเข้าหาริมฝีปากอิ่มอุ่นของหล่อนอย่างรวดเร็ว นิษฐาชาไปทั้งตัวตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า เมื่อโดนจุมพิตอย่างดูดดื่มหนักหน่วงขนาดนั้น เมฆจูบหล่อนอย่างกระหายและโหยหามาตลอดเวลาอันยาวนานที่ต้องรอคอย เขาจูบหล่อนเนิ่นนาน จนนิษฐาแทบขาดใจคาอ้อมแขนแข็งแรงนั่น หัวใจของหล่อนอ่อนยวบลงทันทีด้วยสัมผัสนั้น และความรู้สึกโกรธขึงก็ทำท่าจะอันตรธานหายไปด้วยอย่างไม่น่าเชื่อ ผมต้องการคุณนะนิด ผมรักคุณ เขากระซิบเสียงนุ่มอยู่แนบริมฝีปากหล่อน หัวใจของนิษฐาพองคับอก คุณจำได้ไหมที่ผมขับรถตามคุณในวันแรกน่ะ ตอนแยกจากคุณ ผมใจไม่ดีเลยนะ ห่วงกังวลสารพัด เพราะเห็นท่าทางคุณเหมือนเด็กหลงทางไม่มีผิด ผมรับคุณเข้าทำงานเพราะอยากเห็นคุณอยู่ใกล้ๆ อยากดูคุณอยู่สบาย แล้วก็เริ่มเสาะหาที่มาของคุณ เพราะสนใจคุณจริงๆ ผมตามคุณไปกรุงเทพด้วยนะ และที่ไปส่งคุณทุกครั้งก็เพราะเป็นห่วง ไม่ได้เข้าไปทำงานอย่างที่อ้างหรอก คุณรู้ไหมว่าผมทรมานขนาดไหนที่อยู่ใกล้คุณทุกวันทุกคืน แล้วแตะต้องคุณไม่ได้แม้แต่ปลายเล็บนะ ไม่ใช่เพราะไม่กล้านะ แต่เพราะกลัวคุณจะตกใจ แล้วหนีผมไปอีก อย่างที่หนีไอ้พ่อเลี้ยงชาติชั่วคนนั้น ผมรอคุณอย่างอดทนจริงๆนะ รอเพราะรู้ว่าคุณกำลังจะสอบ ต้องการสมาธิ รอให้คุณสอบเสร็จ แล้วจะได้พูดกับคุณให้รู้เรื่องยังไงล่ะ เชื่อผมเถอะนะนิด ไว้ใจผมนะ เขาพร่ำรำพันพลางกอดรัดจูบหล่อนอย่างไม่ยอมปล่อย นิถารู้สึกเหมือนตัวเองจะกลายเป็นขี้ผึ้งถูกไฟรน มันอ่อนปวกเปียกหมดแรงจะต่อสู้และต่อต้านเขาเสียดื้อๆ ความรู้สึกว้าเหว่เดียวดาย หายไปจากสำนึกอันหม่นหมองเจ็บปวดโดยสิ้นเชิง หล่อนถูกเขากอดไว้แนบอกกว้าง ซึ่งตนเองก็ลืมความคิดที่ผลักไสไปหมดแล้ว อาการสงบงันของหล่อนทำให้เมฆใจชื้นขึ้น ผมรู้ว่าคุณยังมีแม่และมียาย ต้องการให้ผมไปพูดกับท่านก่อนก็ได้ ผมจะไป คุณต้องการให้ผมทำอะไรบอกมาเลย ยกเว้นอย่างเดียว อย่าไล่ให้ผมไปให้พ้นคุณ เพราะผมไม่เคยคิดจะยอมทำ เขาอธิบายเสียงเข้มและจริงจัง ผมรู้นะว่าคุณกำลังคิดจะไปจากไร่ แต่ผมไม่ว่าคุณหรอก คนเราต้องการความก้าวหน้าด้วยกันทั้งนั้น ไม่มีใครคิดอยากจะอยู่ที่นี่หรอก ที่ผมตัดสินใจพูดกับคุณวันนี้ ก็ไม่ใช่เพื่อจะรั้งคุณไว้ แต่อยากให้คุณรู้ว่าผมรู้สึกยังไงกับคุณก่อนที่คุณจะไป และขอยืนยันอีกครั้งด้วยใจจริงว่า ผมรักคุณ ผมต้องการคุณมานานแล้ว ต้องการตลอดไปด้วย เขาหยุดพูดและตะคองกอดหล่อนไว้เงียบๆ ในยามตะวันใกล้จะตกดินนั้น อากาศเริ่มสลัวลงอย่างรวดเร็ว ในขณะที่ต่างฝ่ายต่างตกอยู่ในภวังค์ความคิดของตน นิถาอิงอกเขาเงียบ ไม่มีคำถาม คำตอบ หรือการเคลื่อนไหวเช่นเดียวกับเขา ฉันไม่แน่ใจว่าจะสอบผ่านทุกวิชาหรือเปล่า หล่อนพูดขึ้นหลังจากนิ่งเงียบมานาน คุณต้องผ่านแน่คนดี ผมแน่ใจ แล้วก็ต้องรอกว่าจะประกาศผล ผมรอได้ แล้วกว่าจะรับปริญญา เขาไม่ได้ห้ามคนแต่งงานแล้วเข้ารับปริญญานี่นา เมฆแย้งทำให้หญิงสาวต้องเงยหน้าขึ้นมอง เขาก็ก้มหน้าลงไปหาเช่นกัน แต่ไม่ได้มองหล่อน หากแต่ทาบริมฝีปากลงไป คว้านหาความหวานดังน้ำผึ้งรวงจากริมฝีปากนุ่มนั้นแทน นิถาถอนใจยาวขณะหลับตา เผยอริมฝีปากรับจุมพิตอันดูบดื่มของเขาอย่างไร้แง่งอน ผมจะไปพบคุณแม่ของคุณ แล้วบอกขอลูกสาวกับท่าน เมฆปรารภอย่างหนักแน่นในเวลาต่อมา แต่มีข้อแม้นะ อะไรคะ คุณต้องอยู่กับผมตลอดเวลาที่ผมจัดการขอคุณอยู่ที่นี่ อ้าว ผมไม่แคร์หรอกว่าใครจะว่ายังไง แต่ไม่คิดจะส่งคุณเข้าปากเสืออีกต่อไป ถ้าคุณถูกมันรังแกอีก ผมคงต้องฆ่าคนทั้งๆที่ไม่อยากทำแน่นอน เมฆพูดอย่างคนที่รู้ความในดี เล่นเอาคนฟังกระพริบตาปริบๆ คุณรู้ด้วยเหรอคะ รู้สิ ยายนงบอก คุณรู้จักยายนง น้ำเสียงของหล่อนดูจะกังขายิ่งกว่าเดิมหลายเท่าตัว บ้านตรงข้ามบ้านคุณน่ะ เป็นบ้านเพื่อนสนิทของผม ชื่อพุทธชาติ โอ๊ยตายแล้ว ไม่ตายหรอกนา เป็นบุญเสียด้วยซ้ำที่ทำให้ผมได้ปกป้องคุณได้ถูก คุณไปอยู่กับผมนะดีแล้ว ผมจะเจรจาสู่ขอแล้วแต่งงานเลย คุณดูพูดง่ายจัง ทำจริงๆน่ะ มันไม่ยากหรอก แต่ผมไม่คิดจะถอยแน่ แม้แต่ก้าวเดียวนะ นิดสำหรับเรื่องคุณ เขาอธิบายพลางแนบใบหน้าหยาบกระด้างของตน ลงกับแก้มนุ่มๆของหล่อน สัมผัสนั้นทำให้อารมณ์ของคนทั้งคู่อ่อนโยนลง นิถาถูแก้มของตนเองกับแก้มของเขาบ้าง ซึ่งก็เป็นผลให้อกนุ่มถูกรัดแนบเข้าไปหาอกกว้างอบอุ่นอีกครั้งอย่างจงใจ ผมรักคุณนิด มันทรมานเหลือเกินรู้ไหม ที่ได้แต่นั่งมองผู้หญิงที่ตัวรักอยู่ห่างๆ โดยแตะต้องไม่ได้น่ะ ผมแทบจะคลั่งเสียหลายหน เขาบ่น ตอนนี้ไม่คลั่งแล้วนี่คะ ใครว่า เขาพอเสียงพล่า มันยิ่งแย่ไปกว่าเดิม คำพูดของเขาทำให้หล่อนแก้มแดง อดทนหน่อยสิคะ แน่ล่ะ แต่นิดเดียวนะ หมายความว่าอะไรคะ ก็จะกลับเข้ามาพบคุณแม่คุณยายของคุณนะสิ แล้วก็พยายามทำอะไรก็ได้ที่จะลากคุณขึ้นนั่งหลังน้ำสังให้เร็วที่สุดนั่นแหละ ทำไมใจร้อนจัง อย่าพึ่ง เธอน่า เขาตัดบทอย่างรู้ทัน ให้คุณชอบผมอยู่มั่งก็พอแล้ว เรื่องอื่นพอเรียนรู้กันได้ รับรองไม่ทำให้คุณกลุ้มใจ เขากระซิบพลางใช้นิ้วเขี่ยแก้มหล่อน อะไรน่ะ ไม่มีปัญหาหรอกค่ะ ยกเว้นเรื่องเดียว อะไร เขาถามพลางขมวดคิ้ว คุณต้องรับปากว่าจะไม่มีผู้หญิงอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องในอนาคตของเรานะคะ ชายหนุ่มหรี่ตามองหล่อนอย่างล้อเลียน หึงแล้วหรือ ไม่ทราบละค่ะ แต่มีไม่ได้ เขาทำท่าคิดอยู่นาน กว่าจะยกมือขึ้นทำท่าเหมือนจะสาบาน ตกลงก็ได้เอ้า นิถาเกิดค้อนเพราะหมั่นไส้ คิดนานจังนะคะ หญิงสาวค้อนขวับ น่า เขาทำเสียงปลอบพลางรัดหล่อนแรงๆ แต่ผมก็รับปากแล้วนี่ และไม่มีวันจะเสียคำพูดด้วย ขอให้จริงเถอะค่ะ แน่นอนที่รัก ผมพูดจริงและทำจริงเสมอ เขาว่า นิษฐาได้แต่ถอนใจยาว เหลือบมองท้องฟ้า ซึ่งตอนนี้มืดลงในที่สุด เห็นดวงดาวซึ่งเริ่มทอแสงระยิบระยับขึ้นในความมืดนั้น หล่อนคงต้องพูด ต้องคุยและซักถามเขาอีกหลายเรื่อง แต่นั่นแหละ ไม่ว่าเรื่องใดมันก็ไม่มีปัญหาเท่าไหร่หรอก ในเมื่อปัญหาสำคัญของหล่อนได้คำตอบแล้ว นั่นก็คือ เขารัก และต้องการหล่อน เช่นเดียวกับที่หล่อนรักและต้องการเขาเช่นกัน นิษฐาไม่ต้องการลดศักดิ์ศรีของตัวเองลงไปคอยเฝ้าปรนนิบัติ เขาก็มาบอกให้รู้และบังคับให้รับทราบไกลๆ เพียงเท่านี้นิษฐาก็รู้ว่าพอแล้ว และคิดว่าจะตั้งหลักรับปัญหาที่จะมีมาต่อไม่ยาก ตราบใดที่ยังมีเขาเป็นคู่คิดอยู่เคียงข้าง หญิงสาวคว้านมือลงไปในตะกร้าอาหาร ตรงที่วางเท้าขณะสบตาเขานิ่ง แล้วหยิบห่อแซนด์วิชใกล้มือที่สุดขึ้นมาทันทีที่เขาก้มลงมาหา หิวใช่ไหมคะ หล่อนขัดคอทั้งๆที่รู้แล้วแกล้งยัดห่ออาหารเข้าปากเขา เมฆเบี่ยงริมฝีปากหนีพร้อมกับดึงมือข้างหนึ่งของหล่อนออกไปให้พ้นทาง ใช่ แต่หิวคุณนะ เขาตอบแล้วแนบริมฝีปากลงมาอย่างอบอุ่น จบ นิยายเรื่องยอดรักเมฆา